เดี๋ยวจะพากัลยาณมิตรทุกๆท่านร่วมเดินทางเข้าไปกราบสักการะและกราบขอพรภายในศาลอาเหนียเนี้ยกันนะครับ สักครู่นะครับ นะครับที่เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านด้านหน้าจะเป็นศาลเจ้าไต่ฮงกงนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงที่มีศาลเจ้าไต่ฮงกงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าอาเหนียเนี้ยนะครับศาลเจ้าแม่อาเหนียเนี้ยนะครับนะฮะศาลเจ้าแม่นะฮะศาลเจ้าหน่ำไฮ้กวนอิมเนียนะครับอาเหนียเนี้ยหุกโจ้นะครับศาลเจ้าหน่ำไฮ้กวนอิมเนียนะครับ ที่ด้านหน้านะครับ เลขที่สองเก้าสามนะครับศาลเจ้าหน่ำไฮ้กวนอิมเนียนะครับนะครับศาลเจ้ากวนอิมเนียนะครับ นะครับ หรือว่า ศาลเจ้า หน่ำไฮ้ กวนอิมเนียนะครับ อันเนียเนียนะครับนะฮะเราก็เดินทางเข้ามาที่ภายในศาลนะครับตะกี้ได้กราบขออนุญาตถามทางพี่ที่ช่วยดูแล ท่านให้อนุญาตให้ถ่ายรูปได้นะฮะบันทึกภาพได้นะครับ เราก็มาจุดธูปนะฮะที่ด้านหน้านะครับนะครับ ทางจะมีบอกไว้ ยี่สิบเก้า ดอกนะครับ เราก็มากราบขอพรนะครับ จุดธูปนะฮะนะฮะที่สำคัญก่อนกลับอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เราก็มากราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับ แล้วก็ท่านเจ้าเขานะครับอ่าที่ละสามดอกนะครับ เราก็มากราบขอพรนะฮะ นะครับท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินทีกงนะครับและท่านเจ้าเขานะฮะได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับนะครับ หลังจากที่เราได้กราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินและท่านเจ้าเขาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามากราบขอพรนะฮะชัยสิงเอียกงนะฮะท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับขอให้ท่านช่วยคุ้มครองขอให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ หลังจากที่เรากราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินและท่านเจ้าเขาแล้วนะครับ เราเดินทางมากราบขอพรนะครับ ท่าน ชัยสิงเอียกงนะครับ และท่านหลี่เอียกงด้วยนะฮะนะครับ มากราบขอพรให้ท่านช่วยคุ้มครองขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบารมีชัยสิงเอียกงนะครับ และหลี่เอียกงนะฮะได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างคุณพ่อคุณแม่กัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับนะครับ หลังจากที่เราได้กราบขอพรชัยสิงเอียกงนะฮะและหลี่เอียกงนะฮะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพากัลยาณมิตรทุกๆท่านนะฮะร่วมเดินทางมาด้านซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งมากราบขอพรอันเนียเนี้ยหกโจ้นะฮะหน่ำไฮ้กวงอิมเนียนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะภายในศาลกวงอิมเนียนะฮะเสร็จแล้วจะกราบขออนุญาตเดินทางเข้าไปที่ด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เราจะจุดธูปสามดอกก็ได้เก้าดอกก็ได้สิบสองดอกก็ได้สิบสามดอกก็ได้หรือว่าสิบหกดอกหรือแล้วแต่ท่านผู้รู้นะครับ เพราะว่าอ่าบางบางปีก็จะมี สิบสอง เดือนของจีนนะครับ บางปีก็จะมี สิบสาม เดือนนะครับ อาจจะต้องกราบเรียนเชิญถามท่านผู้รู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และที่สำคัญก่อนกลับอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ หรือว่าถวายธูปแดงนะครับ ให้กับอาเหนียเนี้ยนะครับ นะครับลูกช้างในวรายุพัฒน์อัสดรธีรยุทธ์นะฮะขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรคุณพ่อคุณแม่และเครือญาติต่างๆ มากราบขอพรนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะอวโลกิเตศวรนะครับขอได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านเครือญาติต่างๆขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะฮะปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุขอให้นำให้กวนอิมเนี้ยนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมทุกๆพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ศาลเจ้าแม่หน่ำไฮ้กวนอิมเนี้ยได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับนะฮะเราจะมากราบขอพรอันเนียนี้กันนะครับเสร็จแล้วเราจะเดินทางเข้าไปที่ด้านในศาลเจ้าแม่หน่ำไฮ้กวนอิมเนี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับมากราบขอพรท่านเจ้าแม่หน่ำไฮ้กวนอิมเนี้ยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับภายในศาลเจ้าแม่หน่ำไฮ้กวนอิมเนี้ยนะครับมาขอให้ท่านช่วยคุ้มครองนะฮะนะฮะเรื่องสุขภาพเรื่องคู่ครองนะฮะเรื่องบุตรบริวารนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องกัลยาณมิตรต่างๆนะครับเรื่องการค้าขายนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้เหนือเนี้ยช่วยปัดเป่านะฮะขอให้ร้ายกลับมาเป็นดีนะครับขอให้ดีก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับกราบสาธุสาธุสาธุขอจงทุกอย่างจงสำเร็จจงทำสำเร็จจงทำสำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับที่สำคัญก่อนกลับนะครับอย่าลืมนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับท่านและครอบครัวนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมากราบขอพรอันเนียเนียนะครับนำให้กวนอิมโชชีกวนอิมเนียและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะมาขอเรื่องสุขภาพนะครับเรื่อง การค้านะครับเรื่องการผลิตน้ำนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่ไม่ดีก็ขอให้เหนียเนี้ยช่วยปัดเป่านะครับนะครับขออนุญาตเข้ามาที่ด้านในนะครับ มากราบขอพรอันนี้กันนะครับ ลูกช้างขอตั้งจิตอธิษฐานขออัญเชิญอันเหนียเนี้ยหุกโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออันเหนียเนี้ยหุกโจ้ได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างและคุณพ่อคุณแม่และเครือญาติต่างๆด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับภายในศาลสวยงามมากๆเลยนะครับมากราบขอพรนำให้กวนอิมเนี้ยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ร่วมกันนะครับขอให้เหนียเนี้ยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างและคุณพ่อคุณแม่นะฮะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองทุกๆท่านนะครับขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมากราบขอพรแปะอ้วงไต่เสียหุกโจ้ด้วยนะครับฉีเซียนต้าเติ้ลนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโป๊ยเซียนโจซือนะครับพระสังฆจายเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะพระซัมเป้ายูไลนะครับมุงซือเนียนะฮะจือปุยเนียเนียนะฮะ โพเหียงเนียนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ภายในศาลนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับนะครับอยากจะกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกๆท่านร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ภายในศาลนะครับมาร่วมทำบุญกับทางศาลนะครับเป็นศาลเก่าแก่อีกศาลหนึ่งนะครับของทางประเทศไทยนะครับและแถวพระพาชัยนะครับนะครับใกล้ๆบ้านเพื่อนโสนะครับ นะครับโชยชิวอันนี้นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลนำให้อันนี้นะครับลูกช้างขอเป็นตัวแทนกัลยาณมิตรกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรอันนี้กันนะครับขอให้ท่านช่วยคุ้มครองทุกๆท่านด้วยเถิดนะครับ